fingo อัปเดตแพ็กเกจใหม่ 899 เป็น PS เป็น AM เป็น AT ได้โดยไม่ต้องซื้อสินค้าเพิ่ม สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้มีอะไรนะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชัน fingo นะครับ เพราะว่า วันนี้สดสดร้อนๆเลยแล้วกันนะ ก็มีการปรับแผนกับปรับกลยุทธ์แล้วกันนะครับ ในการทำตลาดเพิ่ม นะครับ ให้กับสมาชิก fingo ซึ่ง ท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะ อัปเกรดตัวเองนะครับ ขึ้นเป็น PS นะครับได้เลย ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขกันนะครับว่าการที่วันนี้เราอยากสร้างธุรกิจ นะครับกับ fingo เนี่ย เราจะต้องทำยังไง นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้แพ็กเกจของ fingo เนี่ยนะครับก็จะมีหลายตัวนะครับ 899 1,099 1,399 แล้วก็แพ็กเกจ1599 นะครับ อยากได้สินค้า ตัวไหนซื้อสินค้าตัวนั้น โอเคไหมซื้อสินค้าตัวนั้นนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจ 899 แพ็กเกจ899 เนี่ยนะครับ ก็ วันนี้ได้อัปเดตข้อมูลกันนะครับ ก็คือ หลังจากที่ท่านสมัครใช้แบบฟรีมาแล้วเนี่ยนะครับ เป็น shopper แล้วอยากมีลิงก์อยากสร้างรายได้เนี่ยนะครับ คุณเพียงอัปเกรด ขึ้นมานะครับ เพียง 899 บาทนะครับ 899 บาทเนี่ย คุณจะขึ้นตำแหน่ง PS เลยนะครับ ขึ้นตำแหน่ง PS เลย พอๆกับคนที่สั่งซื้อสินค้า 599 เหมือนแต่ก่อน เหมือนแต่ก่อนนะครับ เหมือนแต่ก่อน ทำไมถึงใช้คำว่าเหมือนแต่ก่อน ตอนนี้คือคุณซื้อ 899 คุณก็เป็น PS ได้ เอาง่ายๆครับ เอาง่ายๆอ่ะ มาดูข้อที่ อ้าว หายไปนะครับ มาดูในข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็คืออะไรรู้ไหมครับ คุณนะครับ สามารถขึ้นตำแหน่ง AM แล้วก็ AT ได้ด้วย นะครับ ขึ้นตำแหน่ง AM และ AT ได้ด้วย อ๋อสุดยอดพระเจ้า แต่ก่อนเนี่ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยคุณ จะขึ้นตำแหน่ง AM และ AT ได้เนี่ย คือ คุณจะต้องสั่งซื้อสินค้าเพิ่ม 1,599 บาท แต่ วันนี้ที่ผมทำวิดีโอขึ้นมา ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ลืมไปได้เลย คือคุณ อัปเกรด ครั้งเดียวเลยนะครับ ครั้งเดียวตลอดชีวิต ไม่ต้องซื้อซ้ำในหมวดหมู่ shopper ทั่วไป ในหมวดหมู่ช้อปปิ้งทั่วไป คือสมัคร 899 ก็เป็น PS เป็น AM เป็น AT รับรายได้เหมือนกับคนที่เคยสมัคร 1,599 เลย คือต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ 1,599 เลยนะครับ อันนี้ฟังให้ดี จะได้ไม่ต้องมาถามกันนะครับ อ่านข้อมูลที่ผมเขียนไว้ ผมว่าผมเขียนไว้กระจ่างพอสมควร ข้อมูลตรงนี้เนี่ย ผมเอามาจาก ข้อมูลของทางบริษัท นะครับตั้งบอร์ดแบบนั้น มาดูต่อในข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่า เมื่อคุณอัปเกรดนะครับ 899 นะครับ คุณจะได้ ID ถาวร ตลอดชีพ ตลอดชีพนั่นแปลว่าอะไร ก็ไม่ต้องซื้อ 700 ไง ไม่ต้องซื้อ 700 ไง ถูกไหมครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ย เขาจะบอกผมจะบอกว่าถ้าคุณอยากเป็น AM อยากเป็น AT นะครับ แล้วก็ไม่อยาก ถูกตัดอายุ หรือว่ามีอายุเพียง 2 ปี คุณจะต้องซื้อสินค้าเพิ่มใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ เปลี่ยนไปแล้ว คุณสมัคร ลิ้นผ่านนะ คุณสมัคร ครั้งเดียว 899 บาท คุณจะได้ ID ตลอดชีพถาวรเลย ไม่ต้องซื้อซ้ำนะทีนี้ โอเคไหม โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูให้ดี ทีนี้ย้อนกลับมาในส่วนของคนที่เคยสมัคร 899 ไปแล้วล่ะ เขามีเงื่อนไขให้ด้วยนะครับว่าคนที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะปรับให้ เช่นกัน คือปรับเป็นเท่านี้ครับ ปรับให้คุณเป็นตลอดชีพเช่นกัน เจ๋งปะ เจ๋งนะ ถ้าถามผมมองว่าเอ้ย ณ โอกาสณชั่วโมงนี้ ใครไม่รีบอัปเกรดนะครับ ใครไม่รีบสมัคร ใครไม่รีบมีลิงก์ ใครไม่รีบแชร์ลิงก์นะครับ ระวังเพื่อนของคุณที่นั่งอยู่ใกล้ๆคุณนะครับ เขาจะไปกดลิงก์แล้วสมัครกับคนอื่น ณ วันนั้นคุณจะเสียดายและเสียใจไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยทำไมวันนั้นฉันไม่สมัคร fingo ก่อนวะทำไม ไม่เอาไม่ทำไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ 899 บาท เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเราเอง คุณจะสมัครเพื่อซื้อสินค้าก็ได้ ครั้งต่อไปคุณซื้อสินค้าคุณก็ได้รับ cashback ได้รับส่วนลด ได้รับโปรโมชั่น คุณส่งลิงก์ไปให้เพื่อน เพื่อนคุณสั่งซื้อสินค้า เพื่อนคุณสั่งซื้อสินค้านะครับ คุณจะได้คอมมิชชั่น บางคนบอกแชร์ไปแล้วได้เงิน ไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้ ระบบไม่ได้บอกว่าแชร์ออกไปแล้วได้เงินนะครับ เขาบอกเลยว่าคุณจะต้องซื้อสินค้า คุณจะต้องมีการซื้อเอาง่ายๆ คุณถึงจะได้เงิน นะครับ ได้เงิน โอเคไหม อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่า แล้ว แผนการรับ นะครับรายได้นะครับค่าฝึกอบรม ต่างๆเนี่ยในแผนของ 899 บาทเนี่ยเราจะได้รับ ค่าฝึกอบรมเนี่ยยังไงค่าฝึกอบรมเนี่ยนะครับ เวลาเราไปแนะนำเพื่อนเนี่ยนะครับในแพ็กเกจ899 บาทเนี่ย นะครับ เพื่อนที่สมัครเป็น PS เนี่ยมานะครับเราจะได้ค่าอบรมเนี่ยก็คืออยู่ที่140 บาท นะครับ140 บาท แล้ว พอเรานะครับอัปเกรดตัวเราเอง นะครับ มาเป็น AM เวลาเราไปแนะนำคนเนี่ยนะครับไปแนะนำ PS มา1คนเนี่ย นะครับ แนะนำ PS อันนี้คือแนะนำตรงนะครับคุณจะได้ เท่าไหร่ครับ280และถ้าเกิดว่าคุณเป็น AM เนี่ยนะครับคุณไปแนะนำ PS มา คุณจะได้360 บาทนะครับส่วนที่ปรึกษาเนี่ยก็จะ ได้เท่านี้ครับ30 บาท30 บาท นะครับก็ดูเยอะไหมก็อาจจะดูไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณสร้างทีมมี shopper เยอะๆมีคนเข้ามาช็อปสินค้าเพิ่มด้วย แล้วคุณก็สร้างทีมได้ด้วยอันนี้เหมือนกับการที่ทำให้ ทีมเราเนี่ยเราสามารถขยายทีมให้ ทีมเราเนี่ยเติบโตไปได้ไกลขึ้นเยอะขึ้น นะครับอันนี้เราต้องลองเปิดใจกันดูนะครับหลายๆท่านเนี่ย ไม่ได้เปิดใจกับชุดสมัครชุดแบบนี้นะครับแต่ว่าแต่ก็หลายๆท่านก็จ้องนะครับอยากสมัครชุดตัวนี้อยู่แต่ว่ายังกลัวอยู่ว่าโอ้ยต้องซื้อสินค้าเพิ่มต้องซื้อสินค้าซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามนี้ส่วนแผนรายได้ในชุดสมัครตัวอื่นเนี่ยผมสอนเอาไปแล้วก็ไปดูกันในตัวนั้นละกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา เนาะนะครับก็ ลองดูตรงนี้อย่างตรงนี้เขามีตัวอย่างข้างล่างเนี่ยให้ดูเห็นไหมครับการฝึกอบรมค่าฝึกอบรมต่างๆแต่ว่าอันนี้ก็ประมาณแนวนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจแบบนี้ เนาะจะได้เดี๋ยวจะงงกันอ้ออีกอย่างหนึ่งคนชอบถามกันเยอะมากอย่างที่ผมบอกคือ เวลามี คนสั่งซื้อสินค้าใน1599เนี่ยเราได้ค่าอบรมเท่าไหร่ก็คือเราได้ค่าอบรมเนี่ย375นะครับ ถ้าเขาซื้อสินค้านะต่อให้เราสมัคร899เราก็ได้1599นะครับโอเคนะครับ ก็ลองศึกษาดูหรือว่าถ้ายังงงอยู่ก็ ลอง ปรึกษากับที่ปรึกษาหรือว่าคนที่เขาแนะนำให้คุณอัปเกรดและคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน fingo ไป นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วไอ้ชุดอัปเกรด899เนี่ยมันอยู่ตรงไหนในแอปพลิเคชันของ fingo เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาดูนะครับในชุดสมัครของ fingo นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักของผมนะครับตอนนี้ก็เป็น AT แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ชุดสมัครเนี่ยนะครับจะอยู่ที่หน้านี้นะเวลาเราเข้ามาเนี่ยทุกท่านเข้ามาเนี่ยนะครับชุดสมัครจะอยู่ที่ตัว Preferred ตรงนี้ นะครับสามารถกดเข้ามาดูได้ที่ตรงนี้ นะครับหรือว่า ตรงรูปบัญชีฉันตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าให้เราอัปเกรดเราก็เลือกเข้าไปอัปเกรดได้เลยโอเคไหมหรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้กดอัปเกรดตรงนี้ใช่ไหมครับ อยากดูสินค้าตัวอื่นเพิ่มก็มากดที่ตรงนี้เลย Preferred ตรงนี้ก็กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วให้เรานะครับเอานิ้วมาจิ้มตรงนี้นะครับตรงนี้นะเนี่ยที่มันมีลูกศร ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป ป๊าบเข้าไป นะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะพาคุณมาหน้าศูนย์รวม เห็นไหมครับ Preferred Shop Product Preferred Product ก็คือชุดสมัครนั่นเอง ซึ่งชุดสมัครเนี่ยนะครับตอนนี้บริษัทก็จะมีชุดสมัครเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ899นะครับชุด899เนี่ยให้คุณดูเลยจะอยู่อันแรกเลยหรือว่าเป็นคำคำนี้ นะครับจะมี3กลุ่ม3หมวด มี4หมวดหมู่ไม่ใช่3กลุ่ม4หมวดหมู่ให้คุณเลือกนะครับคุณก็เลือกกดเลือกสมัครดูได้อยากได้สินค้าตัวไหน ก็ได้เช่นกันได้เหมือนกันหมดเลย นะครับแต่นับชั่วโมงนี้เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านจะมองชุดสมัคร899ถูกต้องไหมครับ คุณจะต้องมองชุดสมัคร899เพราะฉะนั้นลองดู เราก็ลองเลื่อนดูครับว่าสินค้าตัวไหน มีหลายท่านถามผมว่าแล้วเลือกสินค้า นอกเหนือจากตัวอื่นได้ไหมอันนี้เกิน899แล้วเป็น 1,000 เนี่ยนะครับก็จะมีชุดสมัครตามนี้ ชุด899มีคนถามผมว่าไปเลือกซื้อสินค้าข้างนอกเองได้ไหมไม่ได้นะครับคุณจะต้องเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่เป็นชุดของขวัญ นะครับ เข้าใจคำว่าชุดของขวัญใช่ไหมเขาบอกว่าคือชุดของขวัญว่าเป็นของขวัญตอบแทนคุณไม่ได้เป็นสินค้าเพื่อซื้อแล้วเอาไปสมัครจริงๆแล้วเราซื้อแอปพลิเคชันของ fingo นะครับเราไม่ได้ซื้อสินค้าของ fingo เราซื้อร้านค้า ออนไลน์กับ fingo เหมือนเราเป็นหุ้นส่วนของ fingo นั่นเอง แต่ fingo เห็นว่าเอ้ยเรามีความตั้งใจเราเข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนก็เลยมีชุดของขวัญเหมือนเป็นชุดขอบคุณขอบใจที่คุณเข้ามาร่วมธุรกิจกับ fingo ต้องมองประมาณแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เลือกชุดตามนี้แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปเลือกซื้อได้เลยตามปกตินะครับได้เลยตามปกติซึ่งเพื่อนๆสามารถดูวิธีการอัปเกรดนะครับ899เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ลงไว้ข้างล่างนี้ให้ นะครับ มีลิงก์ข้างล่างนี้ให้ว่าวิธีอัปเกรด899ทำยังไง หรือ ติดต่อนะครับ ผู้แนะนำของท่านที่เขาติดต่อไปหา นะครับ ติดต่อไปหา ไม่ใช่ คือ ติดต่อคนที่เขาแนะนำคุณแล้วคุณถามเขาวิธีอัปเกรดวิธีสมัครทำยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าชั่วโมงนี้อย่ารอช้านะครับ เพราะว่าอะไร วันนี้เราไม่เริ่มต้นธุรกิจอะไรเลย มันค่อนข้างจะมีความเสี่ยง ทุกอย่างมันมีความเสี่ยง แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นธุรกิจ เราอยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ใหญ่ๆ หลายๆคนอยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ต้องลงทุนหลักล้าน หลักหมื่นหลักแสน แต่ไม่มีตังค์ วันนี้คุณจะเป็นเจ้าของสินค้าออนไลน์ มากกว่า หมื่นถึง 30,000 รายการ หรือมากกว่า 1 ล้านรายการในอนาคต คุณลงทุนเพียง 899 บาท ถามผมว่า โอเคไหม ผมบอกเลยว่า โอเคครับ ทีนี้แล้ว อย่างอื่นล่ะ ท่านที่สมัครผ่านกลุ่มผมผ่านทีมผมนะครับ หรือว่าสมัครผ่านตัวผมก็แล้วแต่ ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ แอดไลน์เข้ามา แอดไลน์เข้ามานะครับ ที่ตรงนี้ @I am พิรมนะครับ แอดเข้ามาแล้ว บอกเลยว่า สนใจ fingo ให้บอกมาจะได้รู้นะครับ ไม่งั้นเราไม่รู้บางทีท่านกด สมัครเข้ามาในแอป เราไม่รู้ว่าท่านสนใจหรือแค่อยากกดเล่น แต่ถ้าท่านใดสนใจจริงๆ อยากสร้างธุรกิจอยากทำธุรกิจจริงๆนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ ทำอะไรรู้ป่ะ ขอให้ท่าน ทักเข้ามาครับ ผมมีระบบสอน มีระบบช่วยเหลือทีม มีระบบทุกอย่าง ท่านก็ถ้าท่านที่ตามข้อมูลผมอยู่ในส่วนของ YouTube จะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยูทูบเบอร์สอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำตลาดออนไลน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเทคนิคต่างๆ ทุกอย่างที่อยู่ใน YouTube เนี่ยนะครับ ผมจะ เอามาเรียบเรียงเป็นคอร์สเรียนเป็นบทเรียนให้กับทุกๆคนเลย ได้เอาไปใช้และเอาไปเรียน หลายๆคนบอกว่าโหสมัคร 1,599 คุ้มจังได้เรียนคอร์สออนไลน์เพียบเลย การทำเว็บไซต์ การสร้างช่อง YouTube การสร้างเพจ การทำ Line Official Account การทำนู่นนี่นั่นเพียบไปหมดนะครับ สมัครเข้ามาครับผมบอกเลยว่าแล้วคุณจะพบสิ่ง แล้วก็พบเจอแล้วก็ได้ลงมือและทำและได้เงินจริงๆแต่ขออย่างเดียวตั้งใจทำจริงๆ ตั้งใจทำจริงๆนะครับไม่ใช่สมัครมาเพราะว่าไปเจอคนอื่นเขาทำแล้วมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ก็เชื่อเขา เห็นเขาได้ เราอย่าเพิ่งเชื่อครับ ทำด้วยตัวเองทำให้ได้จริงๆทำจริงๆทำจังๆครับแล้วคุณจะได้เองอย่างผมมาจากศูนย์จริงๆผมไม่ได้มาจาก มีทีมเลยผมมาจากศูนย์คน ผมมาจากศูนย์คนแต่ผมปั้นตัวผมเอง แม่ทีมก็ไม่มีนะครับแม่ทีมไม่ได้ทำธุรกิจตัวนี้ไปแล้วผมหลุดจากเขามาตั้งนานแล้ว ตอนนี้ใครเป็นแม่ทีมผมก็ไม่รู้ นะครับแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าผมเชื่อว่าผมสามารถเป็น AT ได้และณปัจจุบันผมเป็น AT ได้ ผมใช้เวลาขึ้น AT เนี่ย ไม่ได้เร็วเหมือนคนอื่นครับคนอื่นเนี่ยเขาขึ้น AT กัน20 วัน 30 วัน 10 กว่าวัน แต่ผมเนี่ย ขึ้น AT จากที่ผมปั้นคนจากศูนย์มานะครับจนมาขึ้น AT ก็ใช้เวลาประมาณ80 วัน 80 วันก็ 2 เดือนกว่า เป็น AT มีคนถามอาจจะมีคนสงสัยโอ้ ทำไมนานจัง คุณลองปั้นคนจากศูนย์นะครับไม่ได้ มีใครมาหรือคุณไม่ได้ยกทีมมาจากไหนแล้วคุณมาทำแล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่ง่ายนะครับการเป็น AT มันยากแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทีมอยู่แล้ว แล้วคุณย้ายทีมมาทำการที่คุณขึ้น AT ช้ากว่า10 วันผมถือว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้คือไม่ได้ดูถูกใครนะครับแต่แค่อยากจะให้รู้ว่าบางอย่าง เรา motivate เรื่องเงิน ผมมองว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้ คุณต้องทำเป็นด้วยแล้วคุณก็ต้องทำด้วย ถ้าคุณไม่ทำต่อให้ motivate เงินล้านเงิน10 ล้าน20 ล้าน คุณไม่ลงมือทำนะครับคุณไม่ได้เงินเนาะ โอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้ลองดูนะครับลองดูวิธีการต่างๆแล้วก็ เข้ามาศึกษาสนใจร่วมทีมกับท่านไหนกดลิงก์ท่านนั้น นะครับกดลิงก์ท่านนั้นแล้วทักไปคุยกับเขาเลยเนาะ โอเคก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยนะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจธุรกิจ fingo ไม่มากก็น้อย นะครับก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไปปรับใช้กับธุรกิจได้ นะครับแล้วก็ท้ายสุดท้ายก็ไว้เจอกันในต่อไปสวัสดีครับ